กม่านพิมพ์ข้างเม็ด อันนี้ผมส่งนี่ไม่ใช่เป็นย้อนยุคหนึ่งห้านะครับ เอฟ ซี เนี่ยเป็นครับก็ขอสวัสดียามเช้านะครับพี่พี เอฟ ซี ชาวมือแม่สองทุกท่านนะครับก็ขอสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี หลวงพ่อกวยนะแล้วก็ เอฟ ซี หลวงพ่อเงินแล้วกันนะครับ วันนี้ เอ่อมีชุดใหญ่มาให้ดูเลยนะครับ เอฟ ซี เป็นชุดหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ เอฟ ซี จะบอกว่าเอ๊ะทำไมมีพระหลวงพ่อกวยเยอะจังนะเป็นพิมพ์ แหวกม่านข้างเม็ดนะแล้วก็มีเป็นพระสัน นั่งนะครับข้างเม็ด นะก็วันนี้ส่งประกวดให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะอ่าผมได้เหมามาที่ งานประกวดอ่าที่บิ๊กซีนครสวรรค์นะครับ เอฟ ซี ผมก็เนี่ยเขาจะมีแหวกม่านอยู่สามองค์นะเดี๋ยวจะดูพิมพ์สวยๆให้นะครับ เนี่ยเขามีเป็นสามเนื้อผมก็ส่งส่งไปสามรายการนะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวมาส่องดูทีละองค์นะ นะวันนี้มีเยอะจริงๆนะครับแต่เปิดเอาไม่แพงนะเปิดเอาราคาเหมาๆนะครับ อ่าองค์แรกนะเป็น เนี่ยพระแหวกม่านนะครับ กวยแหวกม่านพิมพ์ข้างเม็ด อันนี้ผมส่งนี่ไม่ใช่เป็นย้อนยุคหนึ่งห้านะครับ เอฟ ซี เนี่ยเป็น อ่ากูเก่าเลยนะครับ เนี่ยองค์นี้ติดที่หนึ่งนะเป็นเนื้อเขาเรียกอะไรผงสบู่ อะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย ผงสบู่เลือดหมูเลือดอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับลืมพิมพ์ลืม อันนี้นะครับ พอดีผมไปส่งแล้วก็ให้กรรมการเขาจัดการให้ก็ เรียบร้อยเลยนะครับ ไปประกาศคิดว่าน่าจะอีกประมาณ สองเดือนครึ่งนะไม่เกินสองเดือนครึ่ง ได้แน่นอนนะครับ หลวงพ่อกวยนะผมดูแท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี ชุดนี้เหมามาหลายบาทนะครับหลวงพ่อกวยเนี่ยที่ติดรางวัลนะผมเปิดไว้องค์ละ สามพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ส่วนองค์ไหนที่ว่าไม่ติดเนี่ยผมเปิดไว้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับท่านใดจะ ปิดกี่องค์เดี๋ยวผมลดให้นะ องค์นี้เป็น ติดที่หนึ่งเหมือนกันนะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ นะเก่านะครับ เอฟ ซี เนี่ยพิมพ์แท้ดูง่ายนะเปิดเน็ตดูได้เลยนะครับ เอฟ ซี พิมพ์พระแท้ดูง่ายนะหลวงพ่อกวย เม็ดชัดทุกเม็ดนะครับผมบอกเลย เฉพาะแหวกม่านนะ เอฟ ซี ที่ว่าเนี่ยติดรางวัลนะผมเอาองค์ละ สามพัน แล้วก็ที่เป็นพิมพ์แหวกม่านนี่ก็เปิดไว้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย ที่แบบไม่ติดรางวัลนะส่วน ที่ว่าเป็นพระสันนั่งข้างเนี่ยผมเปิดไว้องค์ละ สองพันห้าร้อย นะครับ ราคาก็จะแพงหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ <coughs> นี่อีกเนื้อหนึ่งนะวันนี้มีมาให้ดูแค่สามเนื้อนะ เอฟ ซี เพราะว่าไปเหมามาได้แค่สามเนื้อนะครับหมดแล้วหมดเลยนะ ก็ในถาดนี้มีแค่ถาดเดียวนะครับ วันนี้ก็เหมือนเป็นเนื้อผงนะ เก่าอีกหนึ่งองค์นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี บอกเอ๊ะทำไมไม่ค่อยอยากจะส่องหน้านะ เอฟ ซี ดูนะ เนี่ยศิลปะเดิมๆนะครับได้ สวยเดิมๆวันนี้อาจจะส่องไม่ได้ครบหมดทุกองค์นะครับ เอฟ ซี ก็ พวกจุดตรงจุดตายนะครับ เอฟ ซี แท้ดูง่ายนะ เอฟ ซี เนี่ยพวกนี้ผมส่งประกวดให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เนี่ยผมส่งสามองค์สามพิมพ์เนี่ยผมก็คัดองค์ที่อ่าพอสวยหน่อยแล้วก็ส่งนะ เนี่ยองค์นี้ที่ไม่ได้ส่งนี่ก็สวยพอๆกับองค์ที่ส่งเลยนะครับ เนี่ยตำนงตำหนิจุดอะไรเนี่ยมีครบหมดนะครับ เอฟ ซี แหวกม่านข้างเม็ดนะแหวกม่านแหวกอุปสรรคท่านใดที่เป็น เอฟ ซี หลวงพ่อกวยนะครับหรือที่ชอบนะครับในช่องผมก็อุดหนุนได้นะครับเดี๋ยวผมส่องพระสันนั่งข้างให้ดูอ่าพระสันนั่งข้างเม็ดนะครับ องค์นี้นะครับไม่ใช่ย้อนยุคแต่อย่างใดนะครับ เอฟ ซี เนี่ยผมดูเป็นพระแท้ทันดูง่ายเลยนะครับ เจ้าของเขาเก็บมานานนะ เอฟ ซี เนี่ยดูจากสภาพดูจาก อะไรนี่ก็รู้แล้วนะครับ แต่กล่องตลับนี่ผมพอดีก็ต้องขอซื้อใหม่นะ เอฟ ซี ไม่ใช่ ของเก็บนะไอ้ของเก่าเก็บนะตลับเนี่ยตลับเป็นตลับใหม่ เดี๋ยวผมดูดูองค์เนื้อสวยๆให้เขามีมาแค่สามองค์นะครับหมดแล้วหมดเลยเปิดไว้องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะสำหรับอ่าพระสันนั่งข้างนะครับ เนี่ยโคตรสวยเลยนะครับโคตรสวยเลย เนี่ยหมดแล้วหมดเลยนะสามองค์นี้ถ้าเอานะเอา ห้าพัน นะเหมานะถ้าเหมา ก็ดูนะถ้าเผื่อ เอฟ ซี ปิดหลายองค์นะครับ เผื่อ เอฟ ซี ปิดหลายหลายองค์ จึ๊บจึ๊บจะมีพิมพ์ไหนแปลกๆไหมนี่ก็จะมีเป็นเหมือนพิมพ์เล็กศิวลีนะครับพิมพ์เล็กศิวลีเอาพันห้าเท่าเท่าหลวงพ่อกวยแล้วกันนะเท่าเท่าแหวกม่านนะครับ นะพิมพ์แท้ดูง่ายอีกแล้วนะครับ เนื้อเขาแดงๆนะครับ เก่านะครับ เอฟ ซี องค์นี้ชุดพวกนี้นะถ้าผมส่งพวกประเทศจีนหรืออะไรนะเขาคนจีนเขาชอบอยู่แล้วนะ เอฟ ซี พระ หลวงพ่อกวยนะครับวันนี้ก็จะมีนี่รูปหล่อมีแหลมมาสององค์นะครับ เปิดไว้องค์ละ สามพัน ห้าร้อย บาทนะครับ อยู่ในเลี่ยมแล้วก็เป็นแปะยิ้มนะมีพิมพ์ฐานสูงกับแปะยิ้มนะครับเผื่อท่านใดชอบนะ เนื้อหา จัดอีกหนึ่งองค์นะครับจัดทั้งคู่เลย เอาไม่แพงนะองค์ละ สามพันห้าร้อย บาทปิดคู่นี้เอาไม่แพงด้วย นะครับ เผื่อท่านใดชอบหลวงพ่อเงินวันนี้ก็เลยมีหลวงพ่อเงินมาให้ดูนะครับ ต่อมาเอาเอาเอาองค์ไหนดี เป็นตะกรุดอันนี้ไหม เอฟ ซี ตะกรุดเขาเรียกว่าอะไรนะหลวงปู่ใจหรือหลวงอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้บนหน้าจอให้แล้วกันนะ เอฟ ซี แป๊บนะผมก็ลืมชื่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด โพยก่อน อ่าเขาเรียกว่าตะกรุดลูกอมหลวงปู่ใจนะครับ ตามตำราเขา เขาจะเป็นเหมือนเป็นนาคนะ เอฟ ซี แต่เนี้ยผมก็ จากสายตาผมนะ ไม่รู้ว่าตาผมไม่ถึงหรือเปล่าผมก็ ขออนุญาตตีเป็นทองแดงแล้วกันเนาะไม่อยากตีเป็นนาคนะแต่ผมก็ดูเป็นนาคแหละนะครับ <laughs> นะผมตีเป็นนาคเลยนะ ท่านใดชื่นชอบนะครับเนี่ยตามตำราหลวงปู่ใจเลยนะหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับ ของเดิม original เขาจะไม่ไม่ใช่เลี่ยมอย่างนี้นะ อันนี้ก็คงจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาไปทำนะเนี่ยเก่าแท้ดูง่ายนะ อ่าผมเปิดไว้เม็ดละ สามพัน นะครับ เอฟ ซี คู่นี้ชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้นะ <coughs> อ่าเดี๋ยวมาดูพวกนอกกุให้ดูเอ้ยเดี๋ยวมาดูพวกที่ว่านอกกล่องให้ดูอีกนะ เอฟ ซี จะบอกเอ๊ะพระทำไมไม่สวยไม่คมเหมือนที่ติดรางวัลเลยนะผมบอกเลยว่าสวยคมนะครับเหมือนกันทุกองค์นะบางองค์ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยสวยกว่าอีกนะ เอฟ ซี ลองดูกันได้นะ เอาไม่แพงนะ อาจจะส่องไม่ได้ครบหมดทุกองค์นะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากให้ผมเลือกองค์ไหนให้ เอฟ ซี ทักมาได้นะเดี๋ยวผมจะคัดองค์ที่สวยสวยๆให้นะอย่างองค์ไหนที่ผมดูแล้วเออมันบินบินหรือไม่สวยเนี่ยผมก็จะไม่เอาให้นะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะอาจจะไม่ส่องหมดทุกองค์นะครับ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ทักหรือโทรมาสอบถามได้นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ